หมอแนะสนับสนุนโดย Artisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ ความเครียดเรื้อรังกระตุ้นให้เกิดโรคไมเกรนได้จริงหรือเปล่าคะ
ความเครียดเรื้อรังนะคะ สามารถกระตุ้นให้เกิดโรคไมเกรนได้จริงค่ะ ในปัจจุบันมีการศึกษาพบว่าการเกิดโรคไมเกรนเกิดจากการที่มีภาวะการนำไฟฟ้าในสมองเนี่ยมีลักษณะผิดปกติไป สาเหตุสำคัญก็จะมาจากในเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรม เรื่องเพศ เพราะว่าไมเกรนเนี่ยจะพบมากในผู้หญิง แล้วก็อายุประมาณ 20-45 ปี คนไข้ที่มีปัจจัยเหล่านี้นะคะ เมื่อได้รับสิ่งที่เรียกว่าตัวกระตุ้นก็จะก่อให้เกิดอาการไมเกรนตามมา โดยตัวกระตุ้นในแต่ละคนนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าตัวกระตุ้นที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือความเครียดเรื้อรังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางด้านอารมณ์ เช่น ปัญหาในเรื่องของงาน ปัญหาการเรียน หรือว่าปัญหาส่วนตัว หรือว่าจะเป็นความเครียดทางด้านร่างกาย จากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้แต่การนอนมากไป หรือการบาดเจ็บทางร่างกายจากการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายอย่างหนัก ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดอาการของไมเกรนตามมาได้ค่ะ ตัวกระตุ้นอื่นๆที่พบได้บ่อยก็เช่นในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ เช่นการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา หรือบางคนอาจจะมีอาการตามหลังจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีน และสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ โดยบางคนเนี่ยเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในช่วงของการมีประจำเดือน ก็กระตุ้นให้เกิดภาวะไมเกรนตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การรักษาไมเกรนที่ดีที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าตัวกระตุ้นอาการไมเกรนของตัวเองเนี่ยมาจากสาเหตุในข้อใด หมอแนะนำให้ใช้เป็นการจดบันทึกเป็นไดอารี่นะคะ ในเวลาที่มีอาการของไมเกรนแต่ละครั้ง เพื่อที่จะได้หาตัวกระตุ้นที่เป็นเฉพาะในบุคคลนั้นๆค่ะ